มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เจ้าของร้านทนไม่ไหว แจกก๋วยเตี๋ยวให้กินฟรี เจอแห่เอาเปรียบอื้อ แฉวีรกรรมทำหมดกำลังใจ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ทางเพจ Facebook บ้านสักระพีเพื่อสัตว์ด้อยโอกาส ได้ลงภาพป้ายที่ติดอยู่หน้าร้านใจความว่า คนสูงอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไป คนพิการ หญิงตั้งครรภ์ คนเร่ร่อน คนไร้บ้าน หรือคนไม่มีเงิน แจ้งได้ครับ กินฟรี ไม่ต้องเกรงใจ และแคปชั่นที่เขียนไว้ปกติร้านผมจะให้คนอายุ หกสิบห้า คนพิการ คนลำบากกินฟรีครับ ตั้งแต่ต้นปีนี้เป็นต้นไปผมขอยกเลิกก่อน ผมเปลี่ยนขอแจกคนที่ผมเห็นว่าควรจะแจก เพราะที่ผ่านมาผมเจออะไรหลายๆอย่าง ที่ทำให้ความตั้งใจดีหมดลงไป กินฟรีแต่ว่าขอสั่งเกาเหลาเนื้อพิเศษงี้ ก๋วยเตี๋ยวบะหมี่สามก้อนไม่พอขอเพิ่มข้าว ตักน้ำแข็งห้ารอบ ชวนพวกเพื่อนมากินด้วย มานั่งเป็นสภากาแฟในร้าน มีขนาดยื่นตังแบงค์พันให้แล้วบอกเก็บเงินเปล่า อายุเกิน แล้วก็ใส่ถุงกลับบ้าน คือเจตนาของผมมันไม่ใช่แบบนี้ ที่ผ่านมาผมบอกให้ทุกคนในร้านทนและปล่อยผ่าน วันนี้ได้เวลาเลย ผมก็เลยขอยกเลิกแจกในร้านครับ ผมอยากให้คนที่ผมเห็นสมควรดีกว่า กลุ่มที่มีปัญหาคือกลุ่ม หกสิบห้า บวกทั้งนั้นครับ ผมขอยกเลิกตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เพราะผมเสียความรู้สึกไปหมดแล้วครับ เจ้าของร้านทนไม่ไหว แจกก๋วยเตี๋ยวให้กินฟรี แต่ว่าถูกเอาเปรียบอื้อ แฉวีรกรรม ทำหมดกำลังใจ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ